มนุษย์และสัตว์มิได้สิ้นสุดที่ความตาย เพราะการตาย หมายถึงสภาพร่างกาย ที่ไม่สามารถให้บริการแก่จิตวิญญาณใช้งานต่อไปได้อีก วิญญาณยังคงอยู่ ถึงแม้ร่างกายจะหมดอายุขัยไป ทั้งที่สภาพการตาย จะบ่งบอกให้รู้ว่า จิตวิญญาณนั้นไปสู่สุคติ หรือลงสู่นรกภูมิ อาการที่หนึ่งตอนตายใหม่ๆถ้าหากสีหน้าปกติร่างกายอ่อนนิ่มสีหน้าเหมือนคนมีชีวิตอยู่เนื่องจากได้บรรลุธรรม ดวงวิญญาณจะไปสู่สุคติ อาการที่สองตอนตายใหม่ๆหน้าตาซีดผาดเหมือนคนตกใจ แสดงว่าวิญญาณได้ตกสู่นรกภูมิแล้ว อาการที่สามตอนตายใหม่ๆ ร่างกายแข็งทื่อหน้าตาน่ากลัวเพราะความตกใจ บางคนจะกรีดร้องเสียงคล้ายสัตว์ คนเหล่านี้จะไปเกิดเป็นสัตว์สี่ชนิดสังเกตได้จากตาหูจมูกปาก ตาจะมีน้ำตาออกหูก็จะมีขี้หูจมูกจะมีน้ำมูกปากจะมีน้ำลายฟูมปาก เป็นทวารที่ไม่สะอาดสี่ช่องทาง เมื่อจิตวิญญาณออกทางนี้จะเกิดเป็นสัตว์สี่ประเภท ตาชอบดูสิ่งเหลวไหล ลุ่มหลงในรูปต่างๆคนเหล่านี้เวลาใกล้ตาย ดวงตาจะเบิกกว้างไปเกิดเป็นสัตว์ปีกเกิดออกจากไข่ หูชอบฟังเรื่องเหลวไหล เรื่องซุบซิบนินทา คนเหล่านี้เวลาตาย หูจะชันขึ้นจะเป็นเกิดเป็นสัตว์ที่เกิดจากครรภ์ เช่นช้างม้าวัวควาย จมูกชื่นชมกลิ่นคาวโลกีเช่นเงินทองสุรานารีการพนันชื่อเสียงลาภยศค่านิยมที่ผิดศีลธรรมเป็นต้นก็จะไปเกิดเป็นแมลงมดยุงแมลงวัน บาปหนักมากวิญญาณจึงถูกตีเป็นเศษวิญญาณ ปากชอบพูดเรื่องเหลวไหลพูดนินทาพูดวิจารณ์พูดกล่าวร้ายป้ายสีด่าคำหยาบคายคนเหล่านี้เวลาตายปากจะอ้าค้างอยู่ตลอดจะเกิดเป็นสัตว์น้ำไปอยู่กับรสชาติ ที่มักจะโสโครกและสกปรก เมื่อออกจากร่างวิญญาณจะไปที่ไหน ดวงวิญญาณที่ออกจากร่างในตอนแรกจะวนเวียนอยู่บริเวณนั้นพอได้สติก็จะมีท่านมัจจุราชทำหน้าที่มานำเอาวิญญาณของมนุษย์หรือสัตว์ที่ชะตาถึงฆาตพาไปยังยมโลกเพื่อตรวจสอบบุญบาปความดีความชั่วในขณะที่มีชีวิตอยู่ วิญญาณบาปจะถูกนำตัวส่งไปนรก8ขุมใหญ่ แต่ละขุมแบ่งย่อยขุมละ36แห่ง แต่ละแห่งมีการลงทัณฑ์และทรมานอีก800ด่าน แต่ละด่านมีเครื่องทรมานนับไม่ถ้วน วิญญาณบางดวงอาจตกนรกก็มี โดยเฉพาะคนที่ทำกรรมชั่วมหันต์หรือที่เรียกกันว่าอนันตริยกรรม มีอยู่ด้วยกัน5อย่าง คือ 1 ฆ่าพ่อ 2 ฆ่าแม่ 3 ฆ่าพระอรหันต์ 4 ยุยงส่งให้แตกแยก 5 ทำร้ายพระพุทธเจ้าห่อเลือด หลังจากที่คนเราตายประมาณ 1-2 วัน เขาจะไม่รู้ว่าตัวเองตาย พอถึง7วันให้หลัง เขาจึงรู้ว่าตนเองได้ตายแล้ว วิญญาณจะถูกกักบริเวณไว้ 49 วัน เพื่อรอพิจารณาคดี ในระหว่างนั้นผู้ตายก็กำลังรอบุญกุศลจากลูกหลานทางโลกที่กำลังง่วนอยู่กับงานศพ เรามาดูปรากฏการณ์ 49 วัน ชีวิตหลังความตาย ขณะที่วิญญาณของผู้ตายออกจากร่าง ชีวิตหลังความตายก็เริ่มต้นเปิดฉากขึ้นในโลกที่ผู้ตายต้องเข้าไปเพียงลำพัง ไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถเอาติดตัวจากโลกมนุษย์ได้ เว้นเสียแต่บาปกับบุญเท่านั้น 7 วันรอบแรก วิญญาณผู้ตายต้องเดินผ่านดงหมาป่า ซึ่งมีฝูงหมาป่าดุร้ายเหมือนเสือขวางทาง เมื่อวิญญาณบาปไปถึง ก็เกิดการหวาดกลัวไม่กล้าเดินต่อไป ฝูงหมาป่าเห็นดังนั้น ก็กระโจนเข้าขย่ำขบกัดวิญญาณบาปจนเลือดท่วมตัว กรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทุกขเวทนา ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดีเมื่อมาถึงป่าก็จะมีหมู่เทวทูตคอยพิทักษ์คุ้มครอง พวกหมาป่าได้แต่นิ่งเฉยไม่กล้าทำอะไร จึงผ่านไปได้โดยปลอดภัย 7 วันรอบที่2 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านประตูผี เจ้าหน้าที่ผู้รักษาด่านเมื่อเห็นเป็นวิญญาณบาปก็จะทุบตีอย่างไม่ปราณี และยังมีพวกเจ้ากรรมนายเวรพากันมาทวงหนี้เวลานั้น ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงด่านประตูผีก็จะได้รับการต้อนรับสามารถผ่านด่านนี้ไปโดยปลอดภัย 7 วันรอบที่3 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงยมโลก ถ้าเป็นวิญญาณบาปก็จะถูกโซ่ตรวนไว้ ถูกบังคับนำไปสู่ตรงหน้าหอกระจกส่องกรรม ยามมีชีวิตทำชั่วอะไร ภาพก็จะปรากฏขึ้นเองอย่างอัตโนมัติ เสร็จแล้วก็จะถูกคุมตัวไปรับการพิจารณาโทษ ถึงวิญญาณบาปจะเริ่มสำนึกผิด ตอนนี้แต่ก็สายเสียแล้ว ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดีเมื่อมาถึง ก็จะได้รับการต้อนรับ มีเจ้าหน้าที่พาไปท่องเที่ยวนรกขุมต่างๆ พาไปดูสภาพของบรรดาญาติพี่น้องที่ทำบาปกำลังรอคอยการพิจารณาตัดสินความผิด 7 วันรอบที่ 4 เมื่อมาถึงด่านภูเขากระดาษทอง การจะขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้ยากลำบากมาก กระดาษเหล่านี้ได้มาจากลูกหลานญาติพี่น้องในเมืองมนุษย์ ที่ได้หลงงมงายเผาส่งไปให้ ทับถมกันจนเป็นภูเขาเหล่ากา ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว แม้ผู้ตายจะได้รับ แต่มันก็ไร้ประโยชน์ 7 วันรอบที่ 5 วิญญาณผู้ตายมาถึงหอดูบ้านเดิม ได้เห็นลูกหลานคนในครอบครัว ต่างก็ไว้ทุกข์ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ กับการตายของตน ถึงตอนนี้จึงได้รู้ว่าตนเองได้ตายแล้ว ไม่อาจกลับบ้านได้อีก ได้แต่เสียใจอาลัยอาวรณ์ 7 วันรอบที่ 6 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านคุมบัญชี ท่านยมบาลจะสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจดูบาปบุญที่ผู้ตายได้สร้างสมตอนมีชีวิต หลังจากหักลบกันแล้ว ถ้าบุญมีมากกว่าบาป ก็จะให้ไปเกิดอย่างสุคติภูมิ ถ้าบาปมีมากกว่าบุญ จะส่งไปยังนรกภูมิ รับทุกข์อย่างน่าเวทนา 7 วันรอบที่ 7 เมื่อวิญญาณผู้ตายไปถึงด่านตรวจสอบ ยมบาลก็จะสั่งเลขาให้ตรวจสอบดูว่า ผู้ตายตอนมีชีวิตอยู่ ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไม่ ถ้าได้ถือศีลกินเจ ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ก็จักละหุโทษ ถ้าหลงฆ่าสัตว์เพื่อความสุขของปากท้อง ก็จะเพิ่มโทษเป็นเท่าตัว ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็ขอให้ทุกท่านในขณะมีชีวิตอยู่นั้น เร่งสะสมความดีกันให้มากๆ นรกสวรรค์นั้นไม่ใช่สิ่งลวงโลก ตอนที่ท่านอาจยังไม่เห็น แต่สักวัน ท่านก็ต้องเห็น กฎแห่งกรรมนั้นเป็นเรื่องจริง ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท